ต่อจากนี้ไปเป็นการปาฐกถาธรรมเรื่องจุดประกายแห่งความรัก โดยพ่อท่านโพธิรักษ์เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอเชิญท่านรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
เอาวันนี้ ทั้งผู้จัดงานหรือจัดรายการให้อาตมาได้พูดถึงเรื่อง ความรัก และให้อาตมาจุดประกายความรักซะด้วย อาตมาบวชมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว จะให้มาจุดประกายความรักนี่มันจะต้องคิดกันมาก ที่จริงแล้วความรักนั้นเป็นเรื่องดี แต่ว่า คนเราทุกวันนี้เนี่ย แปลความรักนี่ไปสู่ในทางที่ หยาบขึ้น เลวร้ายขึ้น ที่มันหยาบขึ้นมันเลวร้ายขึ้นนั้นก็คือความรักที่ไปเจือด้วยกาม เจือด้วยความใคร่ เจือเจือด้วยกิเลส กิเลสนี่เป็นสิ่งที่ร้าย นะ ซึ่งผู้ที่ไม่ได้ ศึกษาธรรมะแล้วจะไม่เห็นโทษเห็นภัย จะไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ ตรงกันข้ามจะกลับไประลึกว่ามันเป็นความสุขซะด้วยซ้ำ ที่จริงโลกเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยความรัก ไม่ได้อยู่ได้ด้วยความใคร่ ไม่ได้อยู่ได้ด้วยกาม ทุกวันนี้โลกทุกข์ร้อนมากขึ้น แย่งชิงมากขึ้นเพราะมีความใคร่อยากมากขึ้น มีกามมากขึ้น โลกเดือดร้อนเกิดอาชญากรรม เกิดความเอาเปรียบเอารัด แย่งชิง ข่มเบง แข่งขัน การแข่งขันในทางสร้างความดี นั้นดี แต่ถ้าเผื่อว่าผู้ที่มีญาณปัญญาดีๆเมื่อแข่งขันสร้างความดีแล้ว จะมีน้ำใจนักกีฬาที่แท้ ที่อาตมาต้องขยายความคำว่านักกีฬาที่แท้ ลงไปด้วยเมื่อกี้นี้นั้นก็เพราะว่า ทุกวันนี้ นักกีฬาไม่แท้ เพราะเป็นนักกีฬา ช่อฉนนักกีฬาที่จะเอาเปรียบเอารัดนักกีฬาที่จะต้องการชนะ ต้องการได้ ผู้ชนะในทางการกีฬานั้นจะมีใจ กล้าหาญ จะมีใจ เข้มแข็ง และจะเสียสละ การชนะด้วยการทำความดีงาม หรือความสามารถอะไรก็ตามแต่ถ้าเผื่อว่าเราสามารถทำ อะไรได้ดีกว่า สามารถกว่า เก่งกว่า ในการสร้างสรรค์ในการกระทำ สิ่งที่เป็นการสร้างจะสร้างอะไรก็ตามแต่ ผู้ที่สามารถสร้างได้ยิ่งกว่า สมบูรณ์กว่าดีกว่า หรือแม้แต่จะใช้คำว่างามกว่า ผู้ที่ได้ชนะในเชิงอย่างนั้นจะเป็นผู้ที่เสียสละเพราะว่าการสร้างได้ดีกว่าสร้างได้มากกว่า สร้างได้เก่งกว่าสร้างได้งามกว่านั้นสร้างขึ้นมาเพื่อ เพื่อแผ่เกื้อกูลแจกจ่าย ไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อข้าจะได้ เพื่อข้าจะเอา เพื่อข้าจะเป็นผู้ได้มากกว่าคนอื่นเป็นของกู มากกว่าใคร ถ้าผู้มีความคิดเช่นนี้ มีความเห็นอย่างนี้ ผู้นั้นอยู่ในโลกอย่างเป็นผู้แย่ง เป็นผู้โลภ เป็นผู้เห็นแก่ตัว เป็นผู้ไม่มีความรักไม่มีความเผื่อแผ่ ไม่มีความเกื้อกูลไม่มีความเห็นแก่ผู้อื่น ลองฟังภาษาที่อาตมาพยายามขยายความนี้ให้ดีๆนะแล้วเราจะรู้ว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันกำลังแปล มันกำลังเข้าใจความจริงที่เรียกว่าสาระสัจจะนั้นเพี้ยนไป เพราะการกีฬาก็ตาม การเป็นอยู่ร่วมกันที่จะรังสรรค์สังคมก็ตาม ความใคร่อยากความเห็นแก่ตัว มันจัดจ้าน เมื่อทำอะไรก็ตามสร้างอะไรขึ้นมาก็ตามก็สร้างขึ้นมาเพื่อตัวเองจะฉวยเอาประโยชน์จากการสร้าง โดยการแลกเปลี่ยน ในอัตราการซื้อขาย ทุกวันนี้โลกเรา คิดราคาการซื้อขายที่แลกเปลี่ยนได้เปรียบ เป็นความเก่งอีกด้วย เป็นความสามารถอีกด้วย ผู้ใดที่แลกเปลี่ยนด้วยอัตราการได้เปรียบมามากๆมาให้แก่ตนมากๆนั้นเป็นความเลว อาตมาขอย้ำอีก ผู้ใดที่แลกเปลี่ยน เอาค่าแรงงานก็ตาม ค่าความสามารถหรือค่าผลผลิตก็ตาม ที่เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นอัตราเงินกลับมาให้ตัวเองได้มากเท่าใดนั่นคือเลวมากเท่านั้น เอาเปรียบมากเท่าใด ช่อฉนมากเท่าใดก็ยิ่งเลวมากเท่านั้น ทุกวันนี้สังคมเป็นอย่างนี้ จะศึกษาเล่าเรียนฝึกฝนตนเองอย่างไรก็ตาม ก็ มีแนวคิดว่า จะต้องศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะไปเอาเปรียบ เพื่อที่จะมาให้ให้ได้มามาแก่ตนได้มากๆ ลักษณะเหล่านี้ไม่ใช่ความรัก ลักษณะเหล่านี้เป็นความเห็นแก่ตัว ความรักนั้นคือสภาพที่ เผื่อแผ่เจือจานเกื้อกูลอบอุ่น สันติสุขพระราดรภาพ นั่นคือลักษณะของความรัก แต่ทุกวันนี้ความรักนั้นไม่มีลักษณะดังกล่าวนี้ ความรักทุกวันนี้เห็นแก่ตัวจัดจ้านไม่เผื่อแผ่ ไม่อบอุ่น ไม่มีพระราดรภาพ มีแต่ศัตรูคู่แข่ง คู่แย่ง เพราะฉะนั้นสังคมที่มีความเห็นหรือมีความเข้าใจในลักษณะที่อาตมากล่าวนี้ จึงเป็นสังคมที่แตกแยกเป็นสังคมที่ไม่อบอุ่นเป็นสังคมที่ เลวร้าย เพราะถ้าเผื่อว่าพูดถึงความรัก จริงๆแล้วแล้วก็ ถ้าเผื่อว่าเราไม่เข้าใจคำว่าความรัก ดังที่อาตมาได้ขยายความ ขยายหรือแปลความ ให้ความหมาย ดังที่ได้พูดมาบ้างแล้วขยายมาแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อเข้าใจไม่ถูกต้อง คนเราอยู่ร่วมกันเป็นสังคม อย่างเป็นทุกข์ อย่างที่มันเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ เราทำอย่างไร จึงจะกอบกู้ความรักที่เป็นสาระสัจจะดังที่กล่าวไปคร่าวๆนั้น ให้ขึ้นมาได้ เหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้ ความรัก ที่เป็นสารสัจจะแท้ๆมันถึงล่มสลาย มันถึงแปรรูปเป็นความรักที่เลวร้ายไปได้ เหตุปัจจัยนั้นก็คือกิเลส ความเห็นแก่ตัวกับ กามกามคุณ กามคุณคืออะไร กามคุณคือ สภาพที่หลงเสพว่ามันเป็นสุข เรียกในภาษาโลกโลกว่าโลกียสุข เป็นรสอร่อยภาษาพระท่านเรียกว่าอัสสาทะ เป็นรสอร่อยที่ได้เสพสม จะได้อะไรก็ตามมาสมใจข้าดังที่ข้ามีอุปทาน และมีตัณหาตัณหานี่คือความอยากได้ อยากได้มาให้เรา พูดให้หนักๆสะใจหน่อยก็ว่าอยากได้มาให้กูให้มาให้ตัวกูเป็นของกู ได้เสพสมดังที่เราเองกำหนดไว้ ได้ลาภได้ยศ ได้เงินทองได้อำนาจ ได้การชมเชยสรรเสริญยกย่องชูเชิด หรือได้รูป ดังที่เราไปสมมุติเอาไว้สมใจ ที่นิยมกันว่าสวยที่นิยมกันว่าน่าได้ อย่างผู้หญิงเนี่ย จะถูกหลอกไว้ด้วยกามในทางรูปทางกลิ่นทางรสทางเสียงกามคุณห้านี่มาก เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศ เพศเมีย ไม่ใช่เพศผู้ สัตว์โลกในโลกนี่เพศเมียเป็นเพศที่ไม่สวยเท่าเพศผู้ เพศผู้เป็นเพศที่สวยงามโดยธรรมชาติ นะจะมีอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ในส่วนของสรีระร่างกายองค์ประกอบของชีชีวร่างกายทั้งหมด เพศผู้จะสวยกว่าเพศเมียโดยธรรมชาติของสัตว์โลก เพราะฉะนั้นสัตว์ตัวเมียหรือว่าสัตว์เพศเมีย แม้เป็นมนุษย์เป็นคนผู้หญิงเนี่ย ไม่สวยเท่าผู้ชาย ทีนี้เราเป็นคน ผู้ชายก็เลย เรียกว่าเสียสละ มีสปิริต ก็ไม่ยอมไม่ใช่ไม่ยอมแล้วก็ต่อให้ ก็ไม่แต่งตัวมาก ปล่อยให้ผู้หญิงแต่ง แต่งรูปแต่งกลิ่นแต่งเสียงแต่งรสแต่งจริตจักร้านอะไรก็แล้วแต่แต่ง ผู้หญิงเป็นปมด้อยก็เลยแต่งมากนี่เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา จะให้ผู้ชายไว้ผมแข่งกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงน่ะสู้ไม่ได้หรอก เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีสรีระมีทุกอย่างถ้าใครเรียน กายวิภาคของ ชีววิทยามาแล้วจะรู้ดี นะว่าผู้ชายนั้น มีทุกสัดส่วนตั้งแต่กระดูก กล้ามเนื้อ แม้แต่ฮอร์โมนแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ ต่างๆนานาในสรีระเนี่ย เจริญ และใหญ่และก็สมบูรณ์ ยิ่งกว่าเพศเมียหรือฝ่ายผู้หญิง เพราะจะเผื่อว่าปล่อยให้เต็มที่ ผู้ชายข่มหมดผู้ชายจึงเสียสละให้ผู้ชายตัดผมสั้น ปล่อยให้ผู้หญิงไว้ผมยาว ยาวก็สู้ไม่ได้หรอก ยิ่งไปให้ผู้ชายไว้ผมยาวด้วยแล้วผู้ชายก็ข่มหมดแหละผู้หญิงเนี่ย นะผู้หญิงนี่ผมยาวหน่อยก็ แตกแห้ง นะปลายแตกแล้วก็ไม่ไม่สลวยอะไรเท่าหรอกดำขลับอะไรก็ไม่สู้นะทั้งสีสันทั้งความมันความอะไรสู้ผู้ชายไม่ได้หรอก เนี่ยอาตมาขยายความบ้างเล็กน้อยให้ฟังเป็นตัวอย่างในส่วนใดๆอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ของผู้ชายเนี่ย สมบูรณ์ยิ่งกว่า นะ สมบูรณ์ยิ่งกว่าผู้หญิง เพราะงั้นผู้หญิงเป็นปมด้อยผู้หญิงจึงแต่ง การแต่งเพื่อจะให้สวยและก็กำหนดเอาไว้อย่างนั้นอย่างนั้น เช่นในแฟชั่นกำหนดกันว่าปีนี้จะนิยมสีแดง ก็ไปหลงว่าสีแดงสวย เมื่อพวกที่กำหนดเจ้าแห่งแฟชั่นเขาบอกว่าปีนี้เขาไม่นิยมกันแล้วสีแดงเขาไปนิยมสีม่วง ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นทาสสังคมก็ไป จิตเนี่ยจะเป็นอุปทานจริงๆไปเห็นสีม่วงสวยจริงๆแล้วก็เห็นว่าสีแดงไม่สวยแล้วทั้งๆสีแดงมันก็สีเดิม มันไม่ได้เปลี่ยนหรอกแดงมันก็คือแดงอยู่ตามธรรมชาติเดิมนั่นแหละ พอบอกว่าเจ้าแฟชั่นเขากำหนดว่าปีนี้ต้องนิยมสีม่วง ถูกเขาจูงจมูกไปแล้วไปรู้สึกสีม่วงสวยสีแดงไม่สวยแล้วใครใส่สีแดงเชย ต้องไปนิยมสีม่วงพอปีต่อไปเจ้าแฟชั่นเขาบอกว่า ต้องสีเขียวนะสวยสีม่วงก็ไม่สวยแล้วเชย ก็ไปรู้สึกจริงๆว่าสีเขียวสวยแล้วสีม่วงเชย นี่แหละคือความไม่จริงความถูกหลอกแต่เราสุขจริงๆนะ โลกียสุขดังกล่าวนี้แหละคือกาม อาตมาพยายามจะอธิบายให้รู้ความจริงที่เรียกว่าสัจธรรม และไปหลงว่ามันสุขสุขจริงๆที่ได้ใส่สีม่วงหรือว่าแบบอย่างนี้เขาว่าแบบนะแบบ เสื้อผ้าอย่างนี้นะแบบสมัยทันสมัยนะสั้น ถ้าใครใส่ยาวแล้วบอกเชย มันรู้สึกจริงๆว่าเชยจริงๆรู้สึกว่าสั้นเนี่ยมันสวยจริงๆเลย เกิดรสชาติในจิตถ้าได้อย่างนั้นสมใจแล้วมันชื่นใจมันเป็นรสอร่อยเป็นอัสสาทะ พอเขาบอกว่าไอ้สั้นๆนี่เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ใส่ยาวแล้ว ถ้าคืนไปใส่สั้นเนี่ยเฉยไม่สวย ทั้งๆที่ไอ้สั้นก็คือสั้นยาวก็คือยาวแดงก็คือแดง เขียวก็คือเขียวอย่างที่กล่าวแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรอื่นไปจากธรรมชาติเดิมของมันเลย ธรรมชาติแดงมันก็คือแดงธรรมชาติเขียวคือเขียวแต่คนนี่แปรปรวนไปตามอุปทาน ไปตามที่เขาหลอกแล้วก็ไปสุขไปทุกข์ตามที่เขาหลอกนี่แหละคือรสกาม ผู้หญิงนี่เสพเก่งมาก เปลี่ยนแปลงมาก ถูกหลอกได้มากที่สุด เนี่ยอาตมาไม่ได้ว่าผู้หญิงโดยเฉพาะนะแต่อาตมาว่าความจริงที่มันเป็นเช่นนี้ ใครจะหาว่าอาตมาพูดผิดก็แย้งได้ แต่ถ้าใครยอมรับว่าเป็นความจริงก็ฟังดู นะ ที่อาตมากำลังขยายความเรื่องกามนี่ก็เพราะเหตุว่า อยากจะพูดให้ชัดเจนลงไปว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ยมันเลวร้ายลงไปเพราะกาม ไม่ใช่เลวร้ายลงไปเพราะความรัก ถ้าโลกมีความรักบริสุทธิ์ความรักที่มีมิติสูงสูง อาตมาไม่ได้ขยายความรักสิบมิติแน่วันนี้นะความรักสิบมิตินี่จะต้องไป อ่านในหนังสือความรักสิบมิตินะซึ่งพิมพ์ไปแล้วตั้งเจ็ดแปดเก้าครั้งแล้วหนังสือเล่มนี้พิมพ์มาหลายหมื่นแล้ว นะ ก็ไปหาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านกันแล้วกันจะได้รู้ความรักสิบมิติ ความรักที่อาตมาเกริ่นแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นความดีงาม เป็นความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลประกอบไปด้วยเมตตาเป็นหลัก ความรักที่แท้นี่ อย่างศาสนาคริสต์นี่บอกว่าความรักพระเจ้านี่เป็นผู้มีความรักต่อโลกมนุษย์สัตว์โลกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เป็นความรักอันมหาศาล รักอย่างไม่มีที่สิ้นที่สุด ความหมายคำว่าความรักอย่างนั้นแหละเป็นความเกื้อกูลเป็นความกรุณาปราณี เป็นความช่วยเหลือ เป็นความอบอุ่นเป็นความรังสรรค์ให้กันอยู่ดีกินดีหรือเป็นดี สังคมมนุษย์ทุกวันนี้หาความรักดังกล่าวนี้ยากขึ้นทุกที เพราะกาม และเพราะความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวหรือว่าความหลงติดยึด ที่มันต้องสมใจตนและเป็นตนเป็นอำนาจ อันนี้ภาษาพระท่านเรียกว่าอัตตามานะ กิเลสหลักมันมีอยู่สองหลักใหญ่ก็คือกามตัณหาก็คือกาม ภวตัณหาก็คืออัตตามานะ สองหลักใหญ่ กามตัณหากับภวตัณหา เมื่อมันมีกิเลสของกามตัณหากับภวตัณหาเข้ามาผสมร่วม กับความเป็นอยู่หรือพฤติกรรมของมนุษย์ เมื่อใด ความบริสุทธิ์สะอาดก็ลดลง เมื่อลดลง จะมาอ้างว่าเป็นความรักขนาดไหนก็ตามยิ่งรักมากถ้ามีกามตัณหาเข้าไปประกอบมากยิ่งเลวร้ายมาก หรือมีภวตัณหาเข้าไปประกอบมากก็ยิ่งเลวร้ายมากขึ้นไปฉันเดียวกัน เพราะฉะนั้นความรักที่ไม่บริสุทธิ์อันประกอบไปด้วยกามตัณหาก็ดีประกอบไปด้วยภวตัณหาก็ดี จึงเป็นความรักที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ แล้วก็เลิกล้าง กามตัณหาล้างภวตัณหาออกไปให้ได้ พระพุทธเจ้า ได้สอนเรื่องนี้ เป็นหลักสอนจริงๆและแนะนำให้มาประพฤติปฏิบัติเพื่อละล้างกามตัณหาภวตัณหากันจริงๆล้างได้จริงก็จะเป็นคนที่มีความรัก ที่เห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่สังคมเห็นแก่ส่วนรวม เห็นแก่มวลมนุษยชาติ ทุกวันนี้คนเราไม่ค่อยศึกษาศาสนาไม่ค่อยศึกษาสาระสัจจะ แต่ศึกษากันมาก การศึกษาทุกวันนี้อาตมา ขอกล่าวว่าล้มเหลว การศึกษาเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยใดๆซึ่งเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้นทั้งโลก แล้วก็กลายเป็นการศึกษาที่ล้มเหลวเพราะอะไรเพราะว่ายิ่งเรียนยิ่งโลภ ยิ่งเรียนยิ่งเห็นแก่ตัว อาตมากล่าวอย่างนี้อย่าเพิ่งหาว่าอาตมาเพ่งมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าใส่ร้ายคนอื่นๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจะเห็นแก่คนอื่นๆแม้แต่คนใกล้ตัวนั้น ก็น้อยกว่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่คนอื่นน้อยกว่าเห็นแก่ตัว เมื่อเห็นแก่คนอื่นน้อยกว่าเห็นแก่ตัว มันก็ไม่ดีแล้วมนุษย์ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าคนเราจะเห็นแก่ผู้อื่น มากกว่าตัว ไม่เชื่อจริงๆเดี๋ยวนี้คนเราไม่เชื่อไม่ไว้ใจกันเลยในพฤติกรรมที่เกิดอยู่ในโลก ไม่ไว้ใจตรงที่ว่าเห็นแก่ผู้อื่นหรือว่าทำอะไรขึ้นมามีพฤติกรรมใดขึ้นมา เชื่อไม่เชื่อว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นๆของใครก็แล้วแต่เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์เพื่อส่วนรวม ไม่ค่อยเชื่อกัน ที่ไม่ค่อยเชื่อก็เพราะว่า มันเห็นแก่ตัวมากกว่าความเห็นแก่ผู้อื่นอย่างมาก เป็นตัวจริงเป็นบทบาทจริงเป็นพฤติกรรมจริงอยู่ในสังคมมานานแล้ว นานมาหลายปีเต็มทีแล้ว เพราะห่างเหินจากสัจธรรมห่างเหินจากศาสนา ห่างเหินจากวิธีการล้างกิเลส เมื่อไม่มีวิธีการล้างกิเลสจริงๆและไม่เรียนรู้กิเลสเลยกิเลสก็เข้าไปเป็นเจ้าเรือนของชีวิต และมันเป็นเจ้าเรือนของชีวิตจริงๆทำให้ชีวิตของเราทุกข์ อยู่กับโลกเขา อย่างไม่น่าอยู่อยู่กับโลกเขาอย่างลำบาก อยู่กับโลกเขาอย่างเป็นบาป อยู่กับโลกเขาอย่างทำให้โลกนี้ยิ่งวุ่นวายเดือดร้อน รุนแรงขึ้นไปทุกที ตัณหากับภวตัณหาดังกล่าวแล้ว ไม่ลดละไม่ล้างออกจริงๆแล้วแล้วก็ สังคมมนุษยชาตินั้น จะไม่มีความรัก จะไม่อยู่กันอย่างมีความรัก ยิ่งไปเสริมกามตัณหาให้จัดจ้านลงไปในสังคม เสริมอัตตามานะเสริมภวตัณหาลงไปในสังคมมากยิ่งขึ้นเท่าไรเท่าไร ยิ่งไม่เกิดความรัก ยิ่งมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความเห็นแก่ได้ มีแต่ความเอาชนะคะคาน แก่งแย่ง หรือแย่งชิง ชนิด ต้องถึงขั้นเข็นฆ่ากัน สังคมจะเป็นเช่นนี้ แต่สังคมทุกวันนี้มันเจริญ มันเจริญชนิดหนึ่งนะ เจริญด้วยความเฉลียวฉลาด รู้เหมือนกันว่าถ้าเข็นฆ่ากันอย่างหยาบนั้นมันไม่ดี เพราะฉะนั้นจึงเข็นฆ่ากันอย่างเลือดเย็น อำพรางด้วยมารยาที่เรียกกันว่ามารยาทสังคม หรือช่อฉนด้วย พฤติกรรม หลักเกณฑ์ ในสังคม กฎหมายมากมาย ในสังคม ช่อฉน หลักเกณฑ์มากมายในสังคม ช่อฉน เอาเปรียบเอารัด ไม่ยุติธรรม แต่ต้องจำนนเพราะเขาออกมาแล้วตราออกมาแล้วว่าเป็นกฎหมาย ว่าเป็นหลักเกณฑ์ของสังคม บางอย่างไม่ถึงกับกฎหมายหรอกแต่เป็นหลักเกณฑ์ของสังคมที่ยอมรับกันแล้วแต่แม้ยอมรับกันก็ยังช่อฉนหรือไม่ยุติธรรม เพราะว่าไม่ได้ศึกษาถึงสาระสัจจะของมัน เพราะฉะนั้น ท่านที่นั่งอยู่ทั้งหลาย ท่านได้ฟังแล้ว ช่วยอาตมาไปขบคิด อาตมาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดแล้วบังคับให้ใครเชื่อ อาตมามีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงใจของอาตมาที่อาตมารู้อาตมาเห็น ออกให้ท่านฟัง เมื่ออาตมามีโอกาส และมั่นใจว่าอาตมาไม่ได้กระทำผิดกฎหมายในขณะที่พูดนี้ นี่คือความรู้ของประเทศไทย ในด้านศาสนาก็ตามในด้านของการเมืองก็ตาม มันหกเขมรตีลังกาไปหมดแล้ว นะ <laughs> ดูแล้วก็น่าขำนะ เอาละอาตมาเองเขาให้เวลาเพียง นะ ว่าให้อาตมาบรรยาย อาตมาก็ได้กล่าวไปแล้วถึงเรื่องความรักหรือเหตุที่จะไม่เกิดความรัก เมื่ออธิบายไปแล้วอาตมาก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่าอาตมาจะจุดประกายความรัก ขึ้นในหัวใจของผู้ที่ฟังอยู่คุณทั้งหลายที่ฟังอยู่นี้ได้มากน้อยแค่ไหน นะ ก็ได้แต่หวังใจว่า ถ้าได้รับทราบทราบความจริงเท่าที่อาตมาพอกล่าวได้ตามเวลา แล้วก็ไปช่วยกัน พิสูจน์ประพฤติปฏิบัติ กระทำให้มันถูกตรงตามสาระสัจจะของมัน อาตมาก็คิดว่า สังคมโลกมนุษย์นี้ ก็คงจะมีความรัก เจริญขึ้น สมบูรณ์ขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะเป็น ผู้ที่ประสบ อิสระเสรีภาพ เกิดพระราดรภาพ เกิดสันติภาพ และ มีสมรรถภาพ สร้างคุณค่าประโยชน์อยู่ในโลกในสังคมนี้ ให้มากมากขึ้น เป็นบูรณภาพกันได้ หวังเช่นนั้นจริงๆเอวัง